SMS คนแรกบอกว่าคุณชีวิต นามสกุลอยู่ที่การตั้งค่า เดี๋ยวนี้ก็มีการตั้งนามแฝงกันมา สารพัดนะ รู้สึกว่าจะเก่งภาษาเก่ง พยัญชนะกันน่าดูเลยเอา ข้าพเจ้าก็เหมือนโจรหลงทาง วงเล็บมาจากที่มืด วงเล็บปิด นะข้าพเจ้าก็เหมือนคนโจรหลงทาง มาเจอธรรมะ เจอแสงสว่าง แต่ยังมิอาจปฏิบัติได้ ข้าพเจ้าแน่ใจว่าทางเส้นนี้คือทางของผู้บริสุทธิ์ คือทางพ้นสุขพ้นทุกข์ คือดอกฟ้าที่หมา อย่างข้าพเจ้า ไม่อาจเอื้อมจริงๆ เอาอย่าพูดอย่างนั้นสิ ต้องเอาเพลงดอกฟ้าที่หมาวัดต้องเอื้อมไปร้องไปฟังดีๆสุเทพก็ร้องไว้ นะดอกฟ้าที่หมาวัดต้องเอื้อม เอาไปฟังดีๆมาเริ่มต้นด้วยศีล คนทุกวันนี้เนี่ย ทิ้งศีลแม้แต่ ภิกษุ ไปได้แต่แค่วินัย227ศีลจุลศีลมัชฌิมศีลมหาศีลที่เป็นศีลอันยิ่งใหญ่ ของพระพุทธเจ้า จุลศีลมัชฌิมศีลมหาศีลไม่รู้จักกันแล้ว ในพระไตรปิฎกพระสูตรเล่มแรกเลย พระพุทธเจ้าท่าน ตรัส เรื่องศีล เป็นตัวสำคัญ สำคัญยิ่งใหญ่เลย นี่ก็ ปัญญา8ที่อาตมาเขียนมานี้ถึงเล่ม3กำลัง มันต้องเป็นเล่ม4แน่เพราะตอนนี้ปาก็เกือบ800หน้าแล้ว ต้องแบ่งเป็นเล่มละ400หน้า มันก็จะเป็น4เล่มแล้วปัญญา8เนี่ยที่อาตมาเขียนมาอยู่ตอนนี้ นี่ก็ยังไม่ จบสิ้นเลย <coughs> มันจะต้องเรียนรู้จริงๆนะ คุณเริ่มด้วยศีลข้อแรกๆมันจะเริ่มง่าย จะเริ่มไปได้ตามลำดับอย่างน่าอัศจรรย์ตามที่พระเจ้าท่านตรัสไว้ในปหาราทสูตร มันเป็นความอัศจรรย์จริงๆเลยในศาสนาพระพุทธเจ้ามันยิ่งใหญ่ เริ่มด้วยศีลนี่ก็มันเริ่มต้นง่ายๆนะแต่มันน่าอัศจรรย์เพราะใครไม่เห็นความสำคัญในศีลเนี่ย ลงทะเลเยือกเย็นเลย ถูกไซโคลนถูก สลาตันมันพัดเละเทะไปหมดเลย ไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย ศีลจะมีตั้งแต่ต้นจนจบ ในชีวิตมนุษย์ เพราะศีลที่คนปฏิบัติได้แล้วจะเป็นความปกติสามัญอยู่กับชีวิตเรา นั่นเรียกว่าคนมีศีล ศีลแปลว่าปกติเขาแปลกันแต่เขาเข้าใจไม่ได้อธิบายไม่ออก ปกติคืออะไรปกติคือสามัญชีวิตของเราเนี่ยแหละตั้งแต่ลืมตาจนกระทั่งหลับตานอนจนกระทั่งเกิดจนกระทั่งตายศีลมันอยู่กับเราหมดเลย หนึ่งไม่ฆ่าสัตว์ไงเป็นต้น ผู้ที่บรรลุศีลหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์แล้วตั้งแต่เกิดจนตายคุณก็ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ใช่ตั้งแต่เกิดจนกระทั่งบรรลุศีลนี่แล้วเนี่ย ได้เป็นปกติสมบูรณ์แล้ว คุณจะไม่ฆ่าอีกเลยจนตายแม้สัตว์จะฆ่าคุณคุณก็ให้สัตว์ฆ่าเรา เพราะเรารู้ถึงกรรมวิบาก เราจะไม่ทำชั่วไม่ทำไปฆ่าสัตว์มันก็เป็นวิบากซ้ำซ้อนไปอีกเราไปฆ่าเขาเขาก็ฆ่าเรา มันเป็นหนี้กันอยู่อย่างนั้นตลอดกาลนาน เพราะเราจะไม่ทำเราจะไม่ต่อวิบาก เราจะไม่ต่อวิบากไปอีกชาติโน้นชาติหน้าชาติไม่เอาพอจบ เมื่อเราจบเราเป็นผู้จบคนอื่นเขาตบมือข้างเดียวไม่เป็นผลอะไรกับเราเมื่อคุณตบลม คุณตบดิ เพราะเราไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของมือที่จะไปตบกับคุณคุณก็ตบลมลมแรงของคุณไปเอง ดีไม่ดีก็ไปตบเอา ปากงูเห่าไปตบเอา น้ำทุเรียนไปตบเอาอะไรของคุณไป นะ เพราะงั้นอย่าเพิ่งไปท้อ นะ อย่าเพิ่งไปท้อไปร้องไปฟังเพลง ดอกฟ้าที่หมาวัดต้องเอื้อมสุเทพวงศ์กำแหง ร้องไว้ คนอื่นไม่ได้ร้องเลยมีเวอร์ชันเดียวเพลงนี้ของอาตมา มีเวอร์ชันเดียว นะไม่มีคนอื่นร้องเลย
มีวงฆราวาส
วงฆราวาสเอาไปร้องบ้าง
มีวงฆราวาส ครับ
นะ
บิ๊กปากหิน
อ๋อก็มีอยู่ใน YouTube มีอยู่ในอะไรเนาะ เอา
ครับ
แต่ก่อนนี้มันอัดแผ่นเสียงสุเทพนี่อัดตั้งแต่เป็นแผ่นเสียง เป็นอัลบั้มแต่ก่อนเนี่ยเดี๋ยวนี้มัน ตกยุคแล้วแผ่นเสียงอัลบั้มเดี๋ยวนี้มันอยู่ใน ไอ้กล่องนี้น้อยๆนี่หมดเลย เอาอย่าไปท้อแท้อย่าไปพูดอย่างนั้นเอาละคุณชีวิตอยู่ที่การตั้งค่านี่ตั้งค่าไหม